ปัญหาของนักปฏิบัติ นะ ที่หลายๆคนยังสงสัยหลายๆอย่างนั่นแหละที่มันเกิดขึ้น บ่ว่าสิเกิดขึ้นจากการเห็น การเห็นโดยตารูป รสกลิ่นเสียง ทุกสิ่งสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นกับมากับพวกเฮานั่นน่ะ แค่บ่นำเขามาคิดดับเบิดทุกอย่างเข้าใจว่า บ่ว่าสิปัญหาหยังก็แล้วแต่ถ้าแก้ด้วยธรรมะอันนี้ เออ สิเกิดหยังขึ้น เฮาบ่จำเป็นต้องไปคาดคะเนดดเดาถึง ชาติหลังดอกชาติที่แล้วจังซั่นสิเฮาเอาแค่ชาติปัจจุบันชาติของเฮาเอง ปัญหาทุกอย่าง ความสงสัยทุกอย่าง เออ สิแก้โดยการบ่นำเข้ามาคิด แต่ว่า โดยการคิดว่า ก็แก้บ่ได้ เพียงแต่ว่าเฮานั่นกลับเข้ามาอยู่กับลมหายใจให้มากๆนั่นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเฮาทุกสิ่งทุกอย่าง แก้อย่างเดียวคือบ่ต้องนำเข้ามาคิดเราก็มารู้ลมเท่านั้นเองเด้อ เบิดทุกอย่างเลย ในปัญหาชีวิต ทุกอย่าง นี่คือเอาหม่องมันสุดเลยเด้นี่ เอาหม่องมันจบเลย บ่ต้องไปหาความผิดบ่ต้องไปหาความถูกบ่ต้องไปหาความจริงบ่ต้องไปหาความเท็จ เลิกล้างหาเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเลิก เลิกคิดเลิกปรุงเลิกแต่งสิแก้ปัญหาโดยการคิดโดยการทำแบบนั้นแบบนี้ไม่มีทาง ลมหายใจอย่างเดียว นะจังว่าเกิดหยังขึ้นก็สร้างกลับมาลมโลด นี่ดับเบิดทุกอย่าง ต่อต้นตอของมัน ในเหตุให้เฮามีปัญหา สงสัย ร้อนใจดีใจเสียใจทุกอย่างนั่นน่ะเพราะว่าความคิดทั้งนั้น ปรุงแต่งไปให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ทั้งนั้นเลย เออการแก้ปัญหาทุกอย่าง คือบ่ต้องนำเข้ามาคิด กลับเข้ามาลมเลย นี่แหละวิธีแก้ ได้เบิดทุกปัญหาอีก เออเบิดปัญหาโลกนั่นล่ะ ถ้าว่าอยากกลับมาเกิดอีก หยุดความคิดโดยการเข้ามารู้ลมเท่านั้นเอง นั่นแหละ <coughs> เรียกว่าปัญ ธรรมะของพระพุทธเจ้าแก้ได้เบิดทุกอย่าง บ่ต้องไปกังวลเร่าร้อนไผสิเป็นเจ้ากรรมนายเวรไผสิคิดว่าผู้ใดเฮ็ดอิหยังใส่ไผก็แล้วแต่ เออ ที่มันเป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะว่าเฮานำเข้ามาคิดกับมันซื่อๆเด้ บ่มีอิหยังเฮ็ดอิหยังได้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังเฮาได้นะกลับเข้ามาลมอย่างเดียว นั่นแหละทุกอย่าง แก้ได้เบิด ถ้าพวกเจ้ายังสิไปแก้โดยการกระทำให้มันถูกใจคนให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ หรือว่าผู้นั้นผู้นี้จองเวรอาฆาตเข้าใจบ่ ก็เป็นเรื่องของผู้จองเวรอาฆาตเฮาอย่าไปต่อ ทอดสะพานหรือ ทอลำเลียงมันเข้ามาด้วยการคิด เข้าใจว่าล่ะ ให้มันอาฆาตโลดให้มันอาฆาตจนข้อขาดพุ่นเข้าใจว่าล่ะ แต่ละคนนะบ่ต้องไปกังวลดอกว่าผู้นั้นสิอโหสิให้บ่อโหสิให้ สำคัญที่เฮาอโหสิให้ตัวเอง ด้วยการไม่นำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาคิดดับเบิด บ่นำเข้ามาคิดกลับเข้ามาลมเลย แค่รู้โตรู้สึกโตอยู่กับลม คนที่ปฏิบัติจังซี่ บางที่ก็มีการโยก หน้าหลังซ้ายขวาเออหลับตามั่งลืมตามั่ง แต่ว่า ปัญหาใหญ่มันคืออยู่ความสงสัย ความสงสัยอันนี้คือว่าผิดหรือถูกร้ายและดีเออแล้วก็เกิดกล้าและกลัว เออ โยกหน้าโยกหลังขนคิงลุกขนหัวลุกยังก็แล้วแต่ เออ เห็นแสงสว่างสว่างเห็นเป็นควันเห็นเป็นหมอกสีขาว เบิดทุกอย่างแค่ไม่นำเข้ามาคิดตัวเดียวกลับเข้ามาเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกจบอยู่หม่องนี้เบิดเลย นั่นแหละ แก้ได้เบิด แล้วจังว่า บ่ต้องไปหาซื่อมันก็ได้ ซื่อนี่คือซื่อว่าจังได ร้ายหรือดี มีผลหยังเนี่ย แล้วจึงว่า คนเฮา คนให้พร ก็บ่ได้มีผลกับเฮาถ้าเฮาบ่เฮ็ดเอง คนสาปแช่ง ก็บ่มีผลกับเฮาถ้าเฮาบ่นำเขามาคิดเองเข้าใจว่าล่ะ ทุกอย่างคือว่า อสังขตธรรมแปลว่าหยุดคิดปรุงแต่ง นะ ทุกอย่างเหนือเลิศเหนือเหนือโลกขึ้นไปเลย ธรรมแปลว่าความจริงของสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ที่เป็นอยู่นะธรรม คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ว่าได้ นั่นแหละ บ่ต้องไปแก้อิหยังกับทั้งหลายทั้งปวงนั้น ลมหายใจแก้ได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งการเกิดเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการบ่เกิด เออ หลายคนกังวลว่าผู้นั้นอโหสิกรรมให้บ่นี่อโหสิกรรมให้บ่หรือเคยทำผิดพลาดหยังมาแล้วก็ตาม ที่เฮาเป็นทุกข์เป็นร้อนเป็นกังวลเพราะว่าเฮานำเขามาคิด ย่านแต่บาปนั่นแหละบาปกำลังคิดอยู่นั่นแหละบาปจักว่าล่ะ ทุกคนเคยผิดพลาดมาเบิด บ่ว่าสิเคยลักเคยตีเคยปล้นเคยจี้เคยฆ่าหยังก็แล้วแต่ เคยทำแท้งก็สร้างเคยทำอาชีพที่ผิดก็สร้างละออกให้เบิดอย่านำมาคิดตัวเดียวจบเลย รู้ลมหายใจเข้าออกเท่านี้ เออนี่แหละที่ว่าละนันทิละนันทิละความเพลินความเพลินอะไรที่ไหลไปเมาไปกับสิ่งที่เฮากำลังคิดอยู่คนอื่นว่าความเพลินความเพลินนั่นน่ะ แก้ด้วยอานาปานสติตัวเดียวจบหมดเลย และการปฏิบัติธรรมจึงบ่แม่นของยากแต่ว่าเฮานั่นน่ะยาก เพราะว่ามัน อยากไปหูทิพย์อยากไปตาทิพย์อยากไปหูนั่นอยากไปเห็นนี่นี่ไหมเออ หูเห็นแล้วก็ได้หยังนี่ไหมนี่แหละ เดี๋ยวก็คลายความสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองบ่ได้ นะ ไปถามผู้นั้นไปถามผู้นี้อันนั้นคือหยังอันนี้คือหยัง คนที่บ่รู้ก็บอกไปต่างๆนานานั่นแหละ โอ้ เจ้าได้หูทิพย์ตัวเจ้าได้ตาทิพย์ตัวโอ้เจ้ามี ญาณยังรู้อดีตอนาคตทั้งสั้นทั้งสี่ไร้สาระ จักบ่ล่ะ ไร้สาระทั้งนั้นเลยล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเฮาไปเกิดทั้งเบิด จึงเฮาบ่ได้ให้ค่ากับอภินิหารอีหยังอภินิหารหูทิพย์ตาทิพย์เฮาบ่ได้ให้ค่ากับมันเลยล้วนแล้วแต่เป็นของหลอกหลอกให้คนเขาไปติดไปชินแล้วก็ไปเกิด นั่นแหละเป็นจั่งซั้น ไปเกิดไปหลงไหลตัวเองไปยกตัวเองพร้อม ทุกอย่างแก้ปัญหาด้วยลมหายใจเฮาเกิดมาพร้อมลมหายใจแต่ว่าบ่เคยฮู้ว่าเจ้าของหายใจ บ่อยู่กับตัวเอง นี่แหละบาดสิตายก็สิตายกับลมหายใจอยู่เด้บาดนี้เบิดลมเด้บาดนี้ เออนั่นแหละ สิ่งที่เฮ็ดผ่านมาแล้ว มันไปแก้ไขอิหยังให้ได้เป็นไปตามที่เฮาคิดนึกเอาไว้อยู่บ่บ่ได้ นั่นแหละบ่ต้องไปแก้ไขสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งอื่นดอก ตัวเองแก้ตัวเอง เออ ทั้งเบิดนี่ร่วมใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานคือคือความคิดทั้งหลายแหละ หรือเจ้าพญาจิตตราชทั้งหลายนี่แหละตัวก่อเหตุจักบ่ล่ะ ถ้าอยากดับเหตุก็ต้องดับที่ตัวนี้ ดับที่ใจนี่ดับที่ความคิดนี่ดับที่จิตนี่ อันเดียวกันความหมายเดียวกัน แค่มารู้สึกโตอยู่กับลมเท่านั้น บ่ต้องไปแก้มันดอก โลกมันเป็นแบบนี้ของมันมาตลอด มันเป็นของมันอยู่จังสี่ตลอด เออ ดีเลวเฮาก็ไปให้ความสำคัญมันเพราะว่าความคิดเฮาให้ความสำคัญว่าดี ผิดถูกเฮาให้ความสำคัญมันว่าผิดถูก นั่นแหละ เดี๋ยวเฮาก็เลยยึดมั่นเบิดนั่นแหละดีเลวผิดถูกเนี่ย แต่เฮาเข้ามาอยู่ ในลมหายใจแล้วบ่มีอิหยังเกิดขึ้นความคิดบ่เกิดนั่นบ่เกิดเออดับเบิดเลย จบเบิดเลยแก้ได้ทุกปัญหาก็แล้วกันแม้กระทั่งปัญหาแห่งการเกิด สุขทุกข์สิมีมาจากไส สุขก็เกิดจากยึดทุกข์ก็เกิดจากยึดเพราะว่าไปยึดสุขแหละ ทุกข์แม่นบ่ยึดมันก็มานำกัน จังซั่น แล้วผู้ใดอยาก ว่าจะกลับมาเกิดอีกนะ ก็อยู่ในลมหายใจให้มากๆดับได้ทุกปัญหา หลายๆคนที่ เจอ อาการหรือสภาวะความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับร่างกาย มีโยกมีสั่น มีกระตุกมีสะบัดมือ มี อิ่มเอิบมีห้องไห้ มีเห็นแสง เห็นนั่นเห็นนี่หลายๆอย่างได้กลิ่นแบบนั้นกลิ่นหอมแบบนั้นแบบนี้ เออ บ่จำเป็นต้องไปหาเหตุผลมัน หยุดความคิด โดยการเข้ามารู้ลมเท่านั้นเองจบเบิดเลย เออ นี่แหละจังว่ามันเป็นอย่างจังบ่ผ่านมันบ่ผ่านเพราะว่ามันไปยกเรื่องนั้นไปยกเรื่องนี้มาหาพิจารณา ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องรั้งจักว่าล่ะเครื่องรั้ง สิ่งที่อุบัติเกิดขึ้นมาทั้งหลายแหละให้เฮาเนิ่นช้าเหนี่ยวรั้ง เออ มันก็บ่ผ่านแล้ว คือของเมื่อวานนี่ นั่งไปเห็นควันออกดังขาวนวลๆแบบนั้นแบบนี้ แล้วเขาโอ้ยคือหยังนอนี่ บ่ต้องคือหยังทิ่มเลยจักว่าล่ะ ทิ่มเลย นั่นแหละเฮาบ่ได้อยู่ในปัจจุบันขณะคนบ่ทันรู้ปัจจุบันขณะเด้ปัจจุบันขณะคือรู้ลมเข้าลมออกนี่ไหม สติ ระลึกถึงนี่ไหมนึกถึง ลมเข้าลมออกนี่ไหม สัพพัญญะรู้สึกตัวรู้สึกตัวว่าตัวเองลมเข้าลมออกนี่นี่เท่านี้หนึ่งเด้เป็นปัจจุบัน จากเวลา นอกนั้นเอาความเมื่อวานนี่มาคิดนึกหาคำตอบหาเหตุผลร้ายและดีนั่น จังว่าบ่เข้าใจเดี๋ยวคำว่าความเพลินความเพลินนั่นนะ บ่ฮู้เด้มันเป็นภาษาเพิ่นให้ สื่อสารออกมาเพื่อเกิดความเข้าใจ ถึงบอกว่าทุกอย่างแก้ด้วยการเข้ามาสู่ลมหายใจบ่ต้องคิดบ่ต้องนำมาคิดอิหยังก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ เออ คนที่สาปแช่งคนที่ใส่อิหยังเฮาที่เฮาเข้าใจว่าไสยศาสตร์ไสยศาสตร์ เออสาปแช่งเฮา สาปเท่าใดก็สร้างถ้าเฮาบ่นำเข้ามาคิดเฮาสิทุกข์ร้อนกังวลมาจากไสใดเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละแม่นบ่ล่ะซั่นจะคิดได้จักคนล่ะบ่บุ รู้สึกตัวเองตลอด เนียนๆอยู่ในลมหายใจอย่างเดียวทั้งๆที่เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ เห็นหยังก็สร้างบ่นำเข้ามาคิด บุคคลสัตว์สิ่งของต้นไม้ ได้กลิ่นหยังก็สร้างบ่นำเข้ามาคิด เกิดความรู้สึกอิหยังก็สร้างในกายนี่วูบๆวาบๆโยกๆสั่นๆเออสิใจขาดบ่ใจขาดแค่บ่คิด กลับเข้ามาลมอย่างเดียวจบเบิดเลย นั่นแหละปัญหาคนปฏิบัติคือถิ่มบ่เป็น เออจักหาซื่อมันจักรู้จักว่ามันซื่อว่าหยังร้ายและดีย่านหยังบรรลุหยังพร้อมเด้เออบ่บรรลุหยัง นะ บ่มีการบรรลุมีแต่รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกเท่านั้นอันนั้นเป็นซื่อมัน นะคือสร้างบารมีจังซี่ล่ะ เออเฮาบ่สร้างเด้บารมีเฮาเซาสร้างล่ะตะกี้เฮาสร้างอยู่โอ้ยอยากได้นั่นอยากเป็นนี่อยากฮู้นั่นอยากเห็นนี่รู้จักบ่ เออบ่สร้างอยู่ซื่อๆเลยเดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดหยังบ่เป็นหยังอีก เออจักสิสร้างไปมันเป็นหยังให้มันได้หยัง เออคำว่าสมาธิจังซี่ก็บ่เข้าอีกรู้จักบ่ล่ะเออ ตั้งใจรู้ลมเป็นสมาธิแล้วถ้าสิเว้าเรื่องสมาธิใช่บ่ล่ะ แค่ตั้งใจ รู้มีสติ มีความรู้สึกตัวว่าลมเข้าลมออกเท่านี้ สมาธิเฮาก็บ่เข้าย่านแย่นเฮาก็บ่สนใจนี่แหม เอาอยู่แค่นี้เรื่องไผก็ดี นอกนั้นอย่าไปสนกับมันดอกอันจังซั่น แค่นั้นแหละอีหยังก็เลย แค่ไปตายนั่นแหละ ถ้าพวกเจ้าบ่ละความตกค้างในความคิดของพวกเจ้านั้นพวกเจ้าก็มาเกิดใหม่กับสิ่งที่พวกเจ้าคิดเด้อ นั่นแหละเพิ่นว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานกับอันนี้แหละเที่ยวเกิดเที่ยวกาย ร่างกายมันบ่ได้รู้เรื่องนำเฮาดิเออ เกิดมาก็อาศัยลมเด้อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็อาศัยข้าวกับน้ำอยู่ไปซื่อๆเด้ แม่นบ่มีเสื้อผ้าใส่บ่มีหม่องอยู่ก็สร้างว่าถ้าได้กินบ่ได้ตายเด้ นั่นแหละ อีหลีนั่นแหละลองเบิ่งแม่ว่าถ้ามันได้กิน นอนอยู่หม่องใดก็ได้ จังซั่นแล้ว งัวควายก็บ่เห็นหวานใส่เสื้อผ้าเด้ล่ะเนาะ ก็มันได้กินอยู่มันก็บ่ตายเด้ล่ะแม่ว่าล่ะเอา เออหมูหมามันบ่ได้ใส่เสื้อผ้าเด้ล่ะนกมันก็ใส่เสื้อผ้าอยู่บ่เนาะ ธรรมชาติแบบนั้นคนเฮาก็บ่ใส่ก็ได้เด้ล่ะ แต่ว่ามันชินมาแล้วเข้าใจว่าล่ะเออลองบ่ใส่เบิ่งดูเนาะมันแม่นหยังแล้ว นั่นแหละพูดถึงว่า ทุกอย่างสิแก้ด้วยลมหายใจทุกอย่างเลยทุกอย่างเข้าใจว่าล่ะ เจ้าสิเกิดต่อไปเจ้าก็เพราะว่าลมหายใจเจ้าสิตายก็เพราะว่าลมหายใจแต่ว่าเจ้าสิบ่เกิดก็คือ รู้อยู่กับลมหายใจ มีความรู้สึกตัวเข้ากับลมหายใจ อย่าไปสนใจสื่อของญาณนั่นญาณนี่อย่าไปสนใจในการว่าเห็นนิมิตนั่นนิมิตนี่ ปฏิบัติไปหยังเพื่อที่สิเอาบ่เพื่อที่สิเป็นบ่ปฏิบัติเพื่อสิสงบบ่ ปฏิบัติเพื่อให้ถึงความสุขบ่บ่มีเข้าใจเด้อแต่ละคน บ่ต้องไปตั้งหมายว่าปฏิบัติธรรมต้องได้ความสุขแบบนี้เห็นนั่นเห็นนี่ ปฏิบัติธรรมต้องสงบแบบนั้นแบบนี้ที่เฮาเข้าใจ บ่ต้องรู้อยู่กับลมตลอดนั่นนะจบแล้วส่ำนั้น งบบ่งบก็ช่างมันนานจักสัตว์จักว่าล่ะ ส่วนมากมันไปหาคาดคะเนเนี่ยมันบ่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะ เออมันไปเอาความสงบจากหนังสือจากการได้ยินได้ฟังได้อ่านจดจำมาคุยกันมั่วตัวไปเบิด ใส่ซื่อนั่นใส่ซื่อนี่เข้าไป ปฏิบัติธรรมนั่นน่ะ แต่ผู้ใดบ่จะเกิดอยู่ในลมหายใจเด้ออยู่กับลมไป อยู่จนว่าเฒ่ามันตายเกิกบาดเดียวพุ่น จักว่าล่ะ คนตายแล้วเด้จังเบาได้จักว่าล่ะมันก็บาดเดียวหั่นแหละ มันออกไปละ ออกไปแล้วก็ว่าอยากได้หยังอีก นี่แหละที่เว้าเรื่องพระอรหันต์ตายให้ฟัง พวกเจ้าว่าเพิ่นเห็นอยู่ว่าอันสวรรค์แบบนี้พรหมโลกแบบนี้เห็นคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เข้าไปติดจากอย่างเพิ่นบ่นำสิ่งนั้นว่าสวยงามเขามาคิดเพิ่นบ่นำสิ่งนี้ว่าเป็นตาย้านน่าหวาดกลัวเขามาคิด มันรู้อยู่ของมันเองจังซั่น เออก็ดับ นิพพานนั่นน่ะบ่แม่นว่าตายจังไปเด้ นิพพานเดียวนี้จักว่าเลย เวลาใดขณะใดที่พวกเจ้าอยู่ในลมหายใจบ่มีอีหยังเข้ามาคิดมาปนเลยนี่แหม นั่นแหละนิพพานน่ะ มีชีวิตเป็นๆนี่เด้ แต่ว่ามันสิชั่วขณะ สำหรับคนที่นั่นอยู่นั่นน่ะ แต่พวกตลอดไปแล้วนั่นน่ะเออบ่มีหยังเข้ามากระทบกระเทือน ความ รู้สึกนึกคิดของเจ้าได้เลยบ่มีเหตุให้อีหยัง เข้ามาทำให้เกิดความรู้สึกว่าพอใจและบ่พอใจได้เลยบ่มี เพราะว่าเขาเจ้าบ่คิดรู้จักว่าล่ะ รู้จักว่าสมชาย เกิดหยังขึ้นก็สร้างแค่ว่านำเขามาคิดดับล่ะ กลับเข้ามาลม เห็นหยังก็สร้างบ่นำมาคิดเขาด่าวางได้ก็สร้างบ่นำมาคิดเขาย่องวางได้ก็บ่นำมาคิดได้หยังมาเสียหยังไป เออแค่บ่นำเขามาคิดจบล่ะ วิธีดับจิตมันก็คือลมนั่นแหละเอาลมไว้ก่อน ของอยู่นำเจ้าของแท้ๆว่าได้ไปหาซื้อหาขายกับไผ เฮ็ดได้ตลอดเวลายืนเดินนอนนั่ง เออ แบบใดก็ได้ แล้วก็อย่าหลับตาหลาย มื่นตาหลายๆเอาพวกไปทำสมาธิก็ดี สมาธิบ่หัตตาเข่าดอก มันเป็นสื่อมันสื่อที่พวกเขาเข้าใจบ่หัตตาเข่าสมาธินั่นสมาธินี่ดอก เอออยู่กับลมหายใจเข้าออกโลด พวกปลูกผักปลูกต้นไม้นั่งลกผักง้อมๆอยู่นั่นก็รู้ลมหายใจได้ตัว เออแค่เขามารู้สึกตัวลมเข้าลมออกอยู่แค่นั้นมือก็ลกหญ้าใส่ปุ๋ยพรวนดินผักไปตัว อย่างอย่าง เออพวกหดต้นไม้ก็หดไปพวกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปแต่ว่าขอให้รู้ลมหายใจเข้ามาฝึกไปก่อนมันสิเห็นเป็นเองดอกอย่าเพิ่งคิดเอา คิดเอาเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้ต้องเลิกคิดแล้วกลับเข้ามาเฮ็ด เออลมหายใจเท่านั้นทุกอย่างแก้ได้เมื่อมีการเกิด เมื่อมีความเกิดก็ต้องมีความบ่เกิดได้คือกัน นี่แล้วน่าอัศจรรย์บ่ว่าพระพุทธเจ้านำสิ่งเหล่านี้มาให้เฮาได้ และเป็นวิธีที่ง่ายอีกไหม สิไปหาไส มันอยู่ในหูดังเฮานี่นึงเด้ ไผก็มีทั่วตัวหูดังไหม หรือผู้ใดดังโหวสอดขึ้นมาอยู่บ่ ดังโหวสอดขึ้นมามันก็หายใจคือเก่าตัวเนาะ <laughs> แต่ว่ามีหูดังมันก็ตายเบิดแล้ว นั่นแหละถึงบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างสิหายสงสัยได้ สิหายกังวลได้เพราะบ่นำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาคิดโดยการรู้ลมเข้าออกนั่นเอง ง่ายๆเด้ เนาะ เออ เขาเจ้าฝึกที่เดินจงกรมนั่นน่ะเขาเจ้าฝึกที่คำว่านั่งสมาธิก็เขาเจ้าฝึก เออแค่มีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวตัวพร้อมอยู่กับลมหายใจเข้าออก แค่นี้นึง เออเดินจงกรมก็แค่ว่าเดินรู้ลมนั่นแหละ นั่งก็นั่งรู้ลมนั่นแหละบ่ได้เข้าสมาธิหยังดอก เออสร้างบารมีก็บ่ต้องไปสร้างหัวมันดอก จักมันสิสร้างไปเป็นหยังรู้จักว่าล่ะมีแต่ซื่อมัน เออบ่ต้องไปหากอบกู้อีหยังดอกพบภพภูมิอีหยังก็สร้างดอกมันเป็นของมันมาจังซั่นแหละมีแต่ความปรุงแต่งเบิด เฮ็ดให้เป็นบ้าไปนำ เนาะ บางพวกก็ไปปรับภพภูมิจังซั่นจังซี่นั่นนั่นนี่นี่บ่ต้องปรับดอกปรับภพเจ้าของโลดปรับภูมิเจ้าของโลดภูมิจิตภูมิธรรมภูมิใจของเจ้าของโลด เออกลับปรับเข้ามาสู่ลมหูดังของเจ้าของเอง ทุกอย่างแก้ได้โดยการ บ่นำสิ่งที่รู้เห็นได้ยินได้กลิ่น มาคิด เออแก้ แก้โดยการรู้ลมหายใจ แก้โดยบ่ต้องแก้จักว่าล่ะ อย่างว่านี่คือ ที่สุดของคำว่าบ่อยากกลับมาเกิด เออเป็น สมาธิก็บ่ต้องมี อยู่ในลมหายใจ ญาณเยินก็บ่ต้องมีอยู่ในลมหายใจ บารมีก็บ่ต้องสร้างอยู่ในลมหายใจเข้าใจว่าล่ะ ทุกอย่างมันหยุดด้วยลมหายใจทั้งเบิดเด้นี่เอาที่สุด เออ บัดนี้หังมันมันยังอัน คิดฮอดผัวคิดฮอดเมียเข้าใจว่าล่ะบัดนี้ เอออันพวกอันเฮ็ดบ่ได้นั่นเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้แล้วคิดแต่นำลูกก็บ่ได้แล้วเจ้าบ่เด็ดเดี่ยวพ่อแม่ ก็สั่นสิบอกวิธี ประคองครอบครัวหรือว่าเลี้ยงครอบครัวชีวิตเจ้าของไป เออมือนึงมือนึงก็เฮ็ดจัก สามสี่ เทื่อแน่การทรงฌานการเจริญฌาน อย่างนี้นี่เว้าเรื่องฌานบัดนี้ <coughs> เต่าเทืองเฮ็ดให้จิตสงบแม้เพียงชั่วขณะหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งก็สี่หาเทื่อแน่ เออชั่วโมงละสองวินาที คนฝึกไปแล้วเด้อ หายใจเข้าวืบอาการปีติเกิดว่าพอสองวินาทีแล้วเศร้าอีกชั่วโมงหนึ่งเฮ็ดอีกวืบเข้ามาอีกพอ นั่นแหละ สิ่งที่เฮาติดขัด ในอาชีพในการงานในหนี้ในสินในหลายๆเรื่อง มันสิค่อยๆเคลี่ยคลายลงไปดอก เพราะว่าเฮาบ่มีความสงบ มีแต่คิดกับคิดคิดอยากได้คิดอยากดีคิดอยากมีคิดอยากเป็นคิดหาความสงบบ่เกิดบุญบ่เกิด บุญคือความสงบเย็นในบ้าน บุญคือความสงบสงบในตัวเองบ่กังวลบ่เร่าร้อนบ่อยากได้บ่ปรารถนาหยัง <coughs> ในขณะเท่าเหตุความสงบแม้เพียงชั่วขณะหนึ่งลัดข้อมือเดียวนี่ นั่นแหละบุญมันเกิดบัดนี้มารทั้งหลายหรือเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็ให้ผลเฮาบ่ได้ เมื่อเขามาถึงเฮาตอนนั้นเขาก็ได้บุญส่วนบุญไปเขาก็อโหสิไปอโหสิไปเด้อ เขาบ่มานั่งเฝ้าดอก เออ เขาบ่ได้มานั่งเฝ้าอยู่ไผอยู่มันแต่ว่าเมื่อถึงเวลาให้กันปั๊บก็บ่รู้เวลาใดได้ล่ะจักว่าล่ะเมื่อถึงเวลามาเอาผลมันเอาซึ่งกันและกันขึ้นปั๊บนี่แต่เมื่อนั้นเฮาทรงฌาน แม้ แค่ ชั่วโมงละสองวิ เด้อ ชั่วโมงละสองวินาทีชั่วโมงละสองวินาทีเรื่อยๆเรื่อยๆเออตัวนี้มันก็ยังมีผล ให้เขาได้บุญได้กุศลไป <coughs> หรือญาติญาติหรือหลายๆอย่างที่ในคำว่าสัตว์ทั้งหลายมีอาหารเป็นของไผของมันบางคนก็อาหารอันเกิดจากจิตสงบนี่เป็นบุญอาหารทิพย์เรียกว่าอาการปิติที่มันเกิดที่เฮามีความรู้สึกอยู่กลางหน้าผากเฮานี่แหละนิ่มเป็นโตเป็นโตยืนยันว่าเจ้าของเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌาน เอาอาการปิติมาเป็นเครื่องยืนยันซื่อดอก วาบลงมาปุ๊บเจ้ากรรมนายเวรได้บุญไปญาติมาได้บุญไปหรือ หลายๆอย่างที่ระวังได้บุญไปก็เลยมีการเมื่อเจ้ากรรมนายเวร เขาอโหสิกรรมให้แล้ว นั่นบ่ เออจากจากยามใดแต่จากมันอยู่ไสเด้แต่วันถึงเวลามันเป็นของมันดอกเนี่ยเขาก็ถอนตัวถอนตัวไปเรื่อย นั่นแหละการอาชีพการงานเลยค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าบ่มีผู้ขวาง คือกันล่ะกับเฮาเก็บเงินแต่ว่าเฮายังมีหนี้อยู่ มีแต่เก็บไว้แต่ใช้หนี้ บัดนี้บ่บ่ บ่มีเงินบัดนี้มีมีตั้งแต่อยากได้ก็ได้แต่ว่าบ่เฮ็ดเอา เออ เฮาจะเอาหยังไปใส่เขา อันนี้เป็นเรื่องของโลกทิพย์เด้อเกี่ยวกับว่าถ้าจิตสงบแล้วนี่แสงบุญมันเกิดจังซี่เขามาปุ๊บเขาก็ได้ไปไปไป เออแม่นบ่เอาแต่ว่ายังอาฆาตแค้นเฮาอยู่อยากพละ ก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ในตอนนั้นเพราะว่าหยังเฮามีความสงบ เออกำลังแห่งสมาธิกำลังแห่งสมาบัติมันคุมเฮาไว้อยู่ แล้วเป็นแต่เฮ็ดเอาคือหยังนี่ เอาไปประกอบอาชีพการงาน พวกขายของจังซี่ก็บ่ต้องไปจมไปด่าไปคิดหยังมากมายดอกนั่งรู้ลมเลย เออนั่งรู้ลมเข้ารู้ลมออกเอาอาการปิติมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานบ่ห่างจากฌาน เออ ได้สองวินาทีสามวินาทีก็แล้วแต่เฮ็ดไปเฮ็ดเป็นระยะระยะระยะไปเฮ็ดได้ตลอดเด้อเข้าห้องน้ำมื้อนั้นทั้งเข้าห้องน้ำทั้งเป็นได้เฮ็ดดีแต่มันบ่มีผู้ใดไปกวนเออวูบวาบวูบวาบอยู่นี่โลด นั่นแหละ หลายๆอย่างที่เฮาติดขัดหลายๆอย่างที่เฮา บ่ทันผ่านได้ มันสิค่อยๆคลี่คลายเองดอก เอาไปเฮ็ดเอาเองเอาไปเฮ็ดทดลองเอา พระเอาบุญให้ไผบ่ได้เด้ แก้กรรมให้ไผก็บ่ได้อีกไปป้องกันอุบัติเหตุอันตรายบ่ให้ผู้ใดเป็นโรคเป็นภัยก็ให้ไผบ่ได้อีกเด้อ อย่าเข้าใจผิดเด้ สะเดาะเคราะห์สะเดาะแคะมันเฮ็ดบ่ได้เด้อเออไล่มาตั้งแต่พระพุทธเจ้าเฮาจนเท่าพระสงฆ์สาวกเดี๋ยวนี้พุ่นน่ะเฮ็ดบ่ได้ จะไปเข้าใจผิด นั่นแหละ โตเฮาเองเฮ็ดเองต่างหาก พวกเจ้าสิแก้ได้ทุกอย่างก็เข้าสู่ลมหายใจโลด อันนี้แก้ได้เบิดทุกอย่าง ความตีบตันความฝืดเคืองทางอาชีพการงาน เอออย่าให้มันเป็นคนเป็นเบิดบุญไหม สร้างบุญขึ้นมาด้วยตัวเองไหม คนเป็นเบิดบุญเฮ็ดหยังก็บ่สำเร็จมันมีแต่อยากได้ก็ได้มีแต่อิจฉามีแต่ริษยาไปหาติดต่อมาหันหม้องนี้ทางใดก็บ่ได้เพราะว่าหยังอารมณ์มันฮ้อนเมื่อบ่ได้มามันสูนขึ้นใส่กันโลดนั่นเพิ่งก็เก่าอีกแตกก็เก่าอีก ฉะนั้นทำความสงบในตัวเองแน่ เออทำความสงบในตัวเองทำบุญเกิดขึ้นบุญง่ายๆบุญด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออก แค่นี้ เนี่ยสงบเย็นบ่แม่นพิธีถวายของเงินหลายๆ เออบ่แม่นแบบนั้น เออถ้าอยากได้บุญแบบจากการถวายของเงินหลายๆนั่นน่ะ เออต้องบ่ปรารถนา อยากได้หยังอยากเอาหยังอยากเป็นหยังพร้อม ต้องบ่หวังผลในทานเออ หวังผลว่าทานนี่สิเฮ็ดให้เฮารวย สิเฮ็ดให้เฮา ได้ไปเกิดเป็นเทวดาได้ไปเกิดชาติใดชาติใดก็บ่ทุกข์บ่ยาก ตัดออกอย่าหวังผลในทานอย่ามีจิตผูกพันในทาน นะนี่จังสิเป็นบุญทานไปแล้วปั๊บนี่มันบ่หวังหยังความคิดมันบ่แล่นไปแหมเข้าใจบ่นี่ เออมันบ่คิดว่าสิเอานั่นเป็นนี่นี่แหม เออนี่แหละทานก็ทานไปเลยแล้วไปเลยโลดเออทานนี่ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เข้าสู่พรหมกายิกาได้ เพราะว่าความคิดของเฮาบ่เข้าไปติดในลาภยศสรรเสริญความร่ำความรวยบ่เข้าไปติดในความอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ เออบ่ต้องไปเป็นหยังบ่ต้องไปสร้างบารมีเพื่อเป็นหยังทานก็ทานไปโลดทานดับทุกข์จักว่านี่ เออทุกอย่างก็เกิดโดยความคิดว่าพวกเจ้าว่าทานปั๊บเอาแล้วบัดนี้นึกไปแล้วบัดนี้อยากได้นั่นอยากได้นี่เออแต่ว่าทานที่มีผลอีกอย่างหนึ่งผูกมิตรเอาไว้คือการอุทิศผลแห่งทาน ผู้ใดทานหยังก็สร้างเด้อทานให้หมูหมากาไก่ก็สร้างว่าได้เบิดนึกในในใจของของได้เบิดขอผลทานบุญกุศลกรรมดีนี่ที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ จงถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีเท่านี้พ่อ เออบ่ต้องไปขอหยังดอกมันดับเลยมันดับทุกข์แล้วจักว่าล่ะที่มันทุกข์เพราะว่ามันขอเพราะว่ามันอยากเพราะว่ามันคิดนั่นเอง คนเฮาก็ทุกข์เพราะความคิดนั่นแหละ เห็นบ่ล่ะ จังซั่นแล้ว นั่นแหละจังว่าทานลักษณะนี้ทานจนเกิดความเคยชินบ่ขอบ่หวังบ่อยาก ปึ๊บ เวลาเฮาตายจิตสุดท้ายก็เฮาบ่ไปคิดหยังเด้บ่ไปคิดถึงว่าอยากได้นั่นอยากเป็นนี่แหม บ่อยากเอานั่นบ่อยากเอานี่แหม มันบ่มีหม่องเข้าไปเกาะมันบ่มีหม่องคิดถึงมันมีหม่องตั้ง อารมณ์ก็ตั้งบ่ได้วิญญาณก็ดับมันก็ไปพุ่นของมันเองนั่นแหละเมื่อไปแล้วเข้าสู่พรหมกายกาได้แล้วจังซี่เบิดอายุจากพรหมตอนนั้นก็ขึ้นสู่อนาคามีเบิดอายุจากอนาคามีก็นิพพานเลยเด้ นี่นะ ทานก็ถึงได้เห็นบ่ คนทานแนวนี้ได้อภัยทานก็ต้องมีอยู่ในกันนั่นแหละ ท่านจึงบอกว่าไผสิสาปแช่งเฮาก็สร้าง เออไผสิจองกรรมจองเวรเฮาก็สร้างให้มึงจองเข้าไป ในเมื่อกูบ่คิดสักอย่างมึงสิเฮ็ดหยังก็กูได้เข้าใจว่าล่ะเออทุกอย่างดับด้วยด้วยความคิด รู้ลมหายใจ ง่ายๆปฏิบัติธรรม แต่คนคิดว่ามันยาก เพราะเพราะว่าบ่ฮู้จักว่า มัน มันแค่รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วมันก็เป็นแล้วปฏิบัติธรรมนั่นนะ สมาธิก็บ่ต้องเข้าแค่รู้อยู่กับลมหายใจนั่นแหละ ขันได้ก็สร้างของมันดอกซื้อมันซื้อนั่นน่ะ นั่นแหละสร้างบารมีก็บ่ต้องสร้างขอให้รู้ลมหายใจเถอะจักว่าล่ะสิสร้างไปเป็นหยังเดี๋ยวนี้ ผมท่านสิไปเป็นหยังเป็นเทวดา หรือสร้างบารมีเพื่อสิให้เกิดมาได้เมียได้อีแววเป็นเมียตลอด ตลอดอนันตกาลบ่ตลอด โลกสลายหรือมึงสิสลายหั่นนะ สิสร้างไปเฮ็ดหยังวะ รู้ลมเข้าออกโลด และเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีความไม่เกิด เออทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากใจของเฮาคือจิตของเฮาคือความคิดเด้อ เออเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะว่าความคิดหยุดคิดได้ตัวเดียว บ่เกิด นั่นแหละลมหายใจเป็นตัวพาหยุดลมหายใจเป็นบันไดพาหยุดคิดเด้อ อ่าพอ